200แล้ว วันนี้เรามาอยู่ที่ บางกระทุ่ม ดินแดน แห่งกล้วย ปลูกกล้วยทั้งอำเภอนะ <laughs> กล้วยตากกล้วยอบน้ำผึ้งอยู่ที่นี่หมดอะ บางกระทุ่ม ส่งไปทั่ว เราจะหล่อ หลวงปู่5 เมตรกับ10 เมตร ไม่มีเจ้าภาพนะจ๊ะ หลวงตาเป็นเจ้าภาพ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ไม่ได้บอกเพิ่งมาบอกวันนี้ พรุ่งนี้เราก็เริ่มหิ้วปูนกัน ประมาณ9 โมง วันที่3 4วันนี้วันที่เท่าไหร่ตุ๊
3
วัน4 5 6
พรุ่งนี้เริ่มวันแรก
วันที่6ก็จบแล้วฮะ จบตอนเช้าถึงเสียนนะ จริงๆรอไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ ถ้าจะหิ้วปูนกันจริงๆก็เดือนหนึ่งอะ <laughs> หิ้วเฉพาะส่วนข้างบน นะส่วนข้างบนเนี่ยต้องใช้เวลาตั้ง 3-4 วันนะ10 เมตรกับ5 เมตรใหญ่นะ ถือว่าใหญ่นะ จักรพรรดิ สาขาบางกระทุ่ม เกิดได้ 2-3 ปีเนี่ยนะ3 ปีนะ3 ปีแล้ว3 ปีแล้วได้ขนาดนี้ละ
กี่ไร่
เป็นสถานที่ ฝึกเตรียมตัวจะต้องเวียนว่ายตายเกิด มันคล้ายๆถ้ำเมืองนะเนี่ย กินนอนสวดมนต์นะ เดี๋ยวจะทำที่พัก ใครอยากมานอนก็ได้กินนอนสวดมนต์เนี่ย นอนในนี่ก็ได้ เอาเต็นท์มากางนอน เราจะสวดตามเวลาถ้ำนั่นแหละ เริ่มตั้งแต่6 โมงเช้า 6 โมง 10 โมง บ่ายโมง บ่าย 3 6 โมงเย็น ถึง 3 ทุ่ม โดยประมาณ เรียกว่าสวดกันทั้งวันทั้งคืนนะ เว้นระยะหน่อยนะ ข้อวัตรที่ทำยากสุดอะ ใครว่ากินนอนสวดมนต์ง่ายๆลองมาสวดดู ห้ามคิดไปอย่างอื่นนะ อยู่กับพุทธมนต์อย่างเดียวนะ อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่อยู่กับการแผ่ อยู่กับการบันทึกบุญ ทำได้เดือนหนึ่งเนี่ยก็ สุดๆแล้วล่ะ ถ้าไม่ไปทางโลกนะ เดือนหนึ่งนี่ บันทึก ตลอด24ชั่วโมงแล้วนะ24ชั่วโมงเนี่ย บางวันก็ บันทึก ในความฝันด้วย เพราะเวลานอนก็ สวดให้หลับ ถึงไม่สวดเขาก็เปิดฟัง ถ้าน้อมไปก็จะหลับไปตามคลื่นของบทสวด นี้คลื่นของบทสวดเนี่ย มันก็จะพาเราไป ทำบุญนั่นแหละ บางคนก็ไปทำบุญ บางคนก็ไปแผ่ บางคนก็ไปปรับภูมิ บางคนก็ไปเรียนอาคมแล้วแต่พื้นฐานในอดีตที่บันทึกไว้นั่นแหละ ถ้าอยากรู้ว่าอดีตเราเนี่ย เป็นยังไงมั่งในนอนสวดเนี่ย ฟัง ห้าม ห่างจากพระนะ ห้ามห่างจาก จักรพรรดินะ ห้ามโดยเด็ดขาดถ้าจะเอา พลังงานจริงๆแล้ว คือจดจ่อตรงนี้แหละคือกินนอนสวดมนต์อยู่เงี้ย ถ้า ใครมาคุยก็ สองสามคำพอ แล้วก็ไม่คุยแล้ว สวดมนต์อย่างเดียวละ เพราะเขาจะเปิดตลอดเวลา มีคนที่เขาทำได้นะ บางคนก็ทำได้ บางคนก็ทำไม่ได้ที่ทำไม่ได้ก็คือ ติดวัตถุ จนทำไม่ได้ คนที่ทำได้คือคนไม่ติดวัตถุ คือไม่คุยกัน มันก็จะอยู่ระหว่างสวดมนต์ การสวดมนต์การแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ก็กินนอนสวดมนต์นั่นแหละ ลองคิดดูที่เดือนหนึ่งเนี่ย เราเอาสายใยที่เราบันทึก ทุกลมหายใจเข้าออกนะ มาเป็นประโยชน์ ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ให้คิดทางโลกไม่ว่าคลื่นดีหรือไม่ดี ต้องรีบเปลี่ยนทันที เปลี่ยนมาอยู่กับพระ เปลี่ยนมากำพระ เปลี่ยนมาสวดมนต์ มันทำยากนะ ทำยากตรงที่จดจ่อ อยู่กับพุทธมนต์เนี่ยทำยากตรงเนี้ย มันทำยากตรงแรกๆอ่ะ สักเดือน2 เดือน3 เดือนไปแล้วเนี่ย 4-5 เดือนไปแล้วเนี่ย ครึ่งปีเนี่ยมันก็จะชินแล้วฮะ นี่พอมันชินแล้วเนี่ย มันไม่ต้องไปบังคับมันละ มันจะทำเอง ไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็สวดมนต์มันก็จะแผ่ คำว่าแผ่คือเห็นแล้วแผ่ เมื่อก่อนเนี่ย บางทีเห็นแล้วเนี่ยพอไม่ชอบใจเรา มันก็มีความรู้สึก อาจจะเผือกอาจจะมันอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเราแผ่บ่อยๆเนี่ย ตาเราเห็นเราก็แผ่แล้ว จากที่คนไม่ชอบ จากที่สิ่งไม่ชอบ มันก็เริ่มเฉยๆพอเริ่มเฉยๆเนี่ย มันก็เริ่มมีปัญญาแล้ว ปัญญาเริ่มเกิดแล้ว พอมันรู้แล้วเนี่ย พอสวดไปนานๆมันจะรู้ฮะ มันจะเข้าไปใน ปัญญาและสมาธิ สมถะนั่นนะ สมถะเนี่ยเราสวดเรียกว่าสมถะการสวดมนต์ภาวนา มันก็จะเกิดปัญญา มันก็เกิดอารมณ์ พออารมณ์เบาๆเนี่ย สวดไปนานๆเข้าเนี่ย มันก็จะเกิดปัญญา มันอยู่ในบทสวดนี่แหละ แต่เราไม่เข้าใจ เอ๊ะ ถ้ำเมืองนะและสาขา ทำไมข้อวัดมันง่ายมากเลย มันไม่ใช่ง่ายนะ ถ้าคุณฝึกได้คุณมีประโยชน์มาก ประโยชน์ไปหลายนู่นไกลเลยอะหลายอสงไขยนะ หลายภพชาตินะฮะ เพราะสายใยของเราเนี่ยจิตเราเนี่ย มันเป็นสายใยกับจักรพรรดิสายใยกับ โพธิสัตว์หลวงปู่ สายใยกับ พรหมวิหาร สายใยกับบุญ คือเราสวดทุกวันน่ะ มันก็บันทึกทุกวัน ใช่ไหมล่ะ เราสวดชั่วโมงเนี่ยเราก็บันทึกชั่วโมงนะ ใหม่ๆก็คิดโน่นคิดนี่หรอก พอสวดไปบ่อยๆเนี่ย ไอ้ความคิดเนี่ย มันจะคิดเป็นบวก มันจะไม่คิดลบ นี่ถ้าคนตั้งใจจะเอาไปเป็นประโยชน์ในอนาคตนะ คุณต้องรีบทำซะตอนนี้ เพราะโลกนี้ไม่แน่นอนแล้วเนี่ย อะไรจะเกิดไม่กี่วันเนี่ย หรือประเดี๋ยวก็เกิด <laughs> หรืออาจจะหลายเดือน <laughs> หรืออาจจะเป็นปีก็ได้แต่มันเกิดแน่นอนใช่ไหม จะเกิด เพราะนั้นรีบทำ